งาน commart ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้กับครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ในวงการเกมเมอร์ในประเทศไทยนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นกับการเลือกซื้ออุปกรณ์ด้านวิดีโอเกม ทั้งในด้านฝั่งโน้ตบุ๊กที่มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะจบในตัวเดียวไม่ต้องวุ่นวาย แต่ถ้าสาย custom ที่บวกเน้นความคุ้มค่า และก็ควบคุมงบประมาณของตัวเงินในกระเป๋าได้ มันก็ต้องเป็นทางฝั่ง พี ซี นั่นเอง และหัวใจหลักที่เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในสาย gaming ที่จะต้องเลือกตัดสินใจกับตัวเลือกแรก นั่นก็คือเจ้าตัวฮาร์ดแวร์ที่ชื่อว่า จี พี ยู หรือกราฟิกการ์ดที่อุปกรณ์ตัวชิ้นนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนแปลง หรือตัวไทม์ไลน์ของการเปิดตัวรุ่นโมเดลใหม่ๆ ที่ค่อนข้างจะชัดเจน และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ถ้าเป็นการ์ดจอด้านสายเขียว หรือทาง NVIDIA ที่เป็นผู้นำในตลาดด้านนี้นะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวการ์ดจอซีรีส์ใหม่ อย่างตัวซีรีส์ rtx 4000 ออกมาในตัวรุ่น High End กันแล้ว แต่ก็ยังคงมีเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะไม่ได้สนใจ กับตัวเหตุผลหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของตัวราคาที่อาจจะแพงเกินงบประมาณ หากจะนำมาใช้เพียงแค่เล่นเกมเพียงอย่างเดียว เอาไปซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า หรือ Xbox Series จะดีกว่าไหม ดังนั้นตัวงบประมาณของตัวราคาการ์ดจอของทางด้านฝั่งสายเกมเมอร์ พี ซี ในช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะตั้งงบเอาไว้ กับสเปคของตัวการ์ดจอนั้น เพียงแค่ตัวกราฟิกการ์ดเพียงอย่างเดียว ก็น่าจะอยู่ที่ช่วงประมาณ แปดพัน ถึง สองหมื่น บาท เพื่อนๆจะเห็นว่าราคานั้นก็จะมีช่วงราคาที่เลือกค่อนข้างจะกว้าง เพราะสาย พี ซี นั้นยังมีตัวปัจจัยอื่นๆ เล็กๆน้อยๆ เข้ามาประกอบในด้านราคาอีกด้วยนะครับ มันก็อาจทำให้งบประมาณของราคาการ์ดจอนั้น มีการปรับเปลี่ยนได้เสมอ แต่ในตัวคลิปนี้ทางผมก็จะขอพูดทางฝั่งค่ายเขียวมากหน่อยนะครับ และในช่วงเวลาตอนนี้กับตัวการ์ดจอ ในตัวรุ่นโมเดล rtx สามศูนย์ห้าศูนย์ จนถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แต่แต่แต่คลิปนี้นะครับ อาจทำให้เพื่อนๆหลายคน หรืออย่าเคลิบเคลิ้มกับตัวราคาที่แสนเย้ายวน ในตัวงาน commart ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ นั่นก็เพราะว่าเพื่อนๆหลายคน และก็อาจจะไม่ได้สนใจกับตัวการ์ดจอในซีรีส์ใหม่อย่าง rtx 4000 เพราะเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมนะครับ ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่จะรองรับการทำงานของตัวการ์ดจอรุ่นใหม่ๆ อย่างตัวซีรีส์ rtx 4000 นั้น ที่จะช่วยยกระดับในการเล่นเกมให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น กับตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า DLSS หรือเรียกกันยาวๆว่า Deep Learning Super Sampling ที่เพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าแล้วมันยังไงล่ะครับ เฮ้ย จะมาบอกว่ายังไงไม่ได้นะครับ เพราะมันคือเทคโนโลยีที่มันจะช่วยยกระดับของตัว frame rate ในการเล่นเกมนั้น ให้มีความลื่นไหลที่มากขึ้นกว่าปกติ และเมื่อบอกแบบนี้เพื่อนๆก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย ถ้ายกตัว frame rate ได้ก็คงยกได้มานิดๆหน่อยๆ อย่าดูถูกไปนะครับ เพราะตัวอย่างเกมที่ผมได้ทดสอบมาให้เพื่อนๆดู กับตัวหน้าจอที่แสดงผลในตอนนี้นะครับ กับตัว แอล จี ซี ทู ในความละเอียดระดับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับเกม Shadow Warrior ภาคที่ สาม ในเวอร์ชั่นของ พี ซี นะครับ ที่ก็มีให้เล่นกันแบบฟรีๆ กับเหล่าสมาชิก บนตัวระบบ พี ซี Game Pass เพราะถ้าหากเพื่อนๆ ได้ทำการเปิดการทำงานในตัวฟังก์ชันของ DLSS กับตัวเกมนี้นะครับ ก็จะเห็นความคมชัดหรือความลื่นไหล กับตัวงานด้านภาพระดับ โฟร์ เค ด้วยตัวสเปคการ์ดจอที่ผมใช้ในการทดสอบครั้งนี้ กับตัวซีรีส์ rtx สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ มันก็สามารถช่วยยกระดับ frame rate ให้ลื่นไหลในระดับ หกสิบ เฟรม ได้แบบชิลๆ และถ้าหากเทียบตัวเกมนี้กับการเล่นบนเครื่องเกม Xbox Series X ตัวท็อปแรงสุดในฝั่งเกมคอนโซล กับช่วงเวลานี้ กับการเปิดการทำงานระบบ DLSS ในฝั่ง พี ซี หากมองด้วยสายตาของผม ผมก็ยังยกให้กับการเล่นเกมตัวนี้บนทางฝั่ง พี ซี ชนะไปอย่างได้เอกฉันท์มันจึงไม่แปลกนะครับ ที่ตัวฟังก์ชัน DLSS มีความจำเป็นอย่างมากในการเล่นเกม แต่ถ้าหากเพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อการ์ดจอในวันพรุ่งนี้ หรือในช่วงงาน commart ที่จะเกิดขึ้น กับตัวการ์ดจอค่ายเขียวของทาง NVIDIA ในรุ่นซีรีส์ rtx สามพัน ผมก็อยากจะเตือนหรือเบรกเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือคุ้มค่าแล้วไหม แต่อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับตัวผมนั้นกลับมองว่ามันไม่น่าใช่เวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่ กับการซื้อการ์ดจอ rtx ในรุ่นซีรีส์ สามพัน กับช่วงเวลานี้ นั่นก็เพราะตัวเทคโนโลยีที่มีส่วนช่วยในการเล่นเกมให้ลื่นไหล ที่มาพร้อมกับตัวภาพกราฟิกที่สวยงามมากขึ้น กับการยก upscale หรือไม่ upscale กับตัวเกมที่รันภาพกราฟิกแบบหนักหน่วง ที่ขอให้ตัว frame rate นิ่งๆ ระดับ หกสิบ เฟรมก็พอใจ ซึ่งการใช้งานในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องพึ่งพาฟังก์ชันของตัวระบบ DLSS ของตัวการ์ดจอของทาง NVIDIA และเจ้าตัวฟังก์ชัน DLSS นี่แหละครับ มันได้มีเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ในตัวเวอร์ชั่น สาม ที่เป็นตัวชูโรงจุดเด่น กับการ์ดจอรุ่นใหม่ในซีรีส์ สี่พัน นะครับ ที่จะรองรับการทำงานของ DLSS ในเวอร์ชั่นที่ สาม และมันก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกับตัวเวอร์ชั่นเก่าอย่าง DLSS เวอร์ชั่นที่ สอง อย่างพอสมควรนะครับ จะพูดง่ายๆว่ามันมีดีมากขึ้นนั่นเอง และเจ้า DLSS ในเวอร์ชั่นที่ สาม นี้นะครับ มันเหมือนจะส่อแววนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อกับตัวการ์ดจอรุ่นเก่าอย่าง rtx Series สามพัน หรือจะเป็น สองพัน แต่หลายๆคนก็บอกว่ามันทำงานได้นะครับ แต่การใช้งานฟังก์ชัน DLSS ในเวอร์ชันที่ สาม นั้น ก็จะทำงานได้ไม่ดี เหมือนกับการทำงานบนสถาปัตยกรรมตัวใหม่ Ada Lovelace กับการ์ดจอ rtx Series สี่พัน และผมก็เชื่อว่าในตัวงาน commart ครั้งนี้ การ์ดจอ Series สี่พัน ตัวรุ่นเล็กสุดที่ฝังอยู่ในตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ในหลายๆแบรนด์ กับรุ่น rtx สี่ศูนย์ห้าศูนย์ Mobile ที่จะได้รับพลังแฝงอย่าง DLSS ในเวอร์ชันที่ สาม ไปนั้น ก็คงจะเป็นตัวเลือกในด้านความคุ้มค่าของเหล่าเกมเมอร์หลายๆคน จนหมายปองไว้แล้วเช่นกัน และนี่ก็เป็นตัวข้อมูลที่ผมเองก็นำมาประกอบเพิ่มเติมกับเพื่อนๆที่ยังลังเลว่าจะซื้อดีหรือไม่ดีกับตัวการ์ดจอซีรีส์ rtx สามพัน กับช่วงเวลานี้ และถ้าเพื่อนๆถามผม ผมก็จะให้ความคิดเห็นว่าถ้ายังไม่ได้มีความรีบร้อน หรือจะเล่นเกมในเวลาเร่งด่วนขนาดนี้นะครับ ผมเองก็จะคอยตัวรุ่น rtx สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หรือ สี่ศูนย์หกศูนย์ หรืออาจจะเป็นตัวจบในสายประหยัดสุดๆ กับ rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ กับทางฝั่ง พี ซี ที่มันก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเวลาที่นานมากจนเกินไป ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนใครที่จะไปทางค่ายแดงหรือฟ้าน้ำเงินนั้น ก็ศึกษาตัวช่วยเทคโนโลยีของการ upscale กันด้วยนะครับ เพราะมันก็มีดีมีเด่นแตกต่างกัน แต่ถ้าจะยกให้ที่หนึ่งในด้านนี้ ก็ต้องบอกว่าทาง NVIDIA ยังคงเป็นผู้นำอยู่นั่นเอง ท้ายนี้ก็ขอฝากบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ กับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ aconztv มีกำลังใจ หรือการสร้างตัวคอนเทนต์เนื้อหาดีๆ ได้ออกมาอย่างต่อเนื่อง กับการสนับสนุนหรือสมัครสมาชิกแบบรายเดือนของทางช่อง aconztv ได้แล้วในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ได้รับชมคลิปนี้ไว้อีกครั้ง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ